เมื่อคุณรู้สึกหมดไฟ ถึงเวลาแล้วที่ต้องหยุด พัก และทบทวนพลังงานของคุณใหม่
ลองทำตามกฎปลาแซลมอน สาม ข้อ ที่จะเปลี่ยนมุมมองของคุณไปตลอดกาล
หนึ่ง. การเริ่มต้นที่เล็กที่สุด The smallest start การเริ่มต้นใหม่ของคุณคือการเป็นไข่แซลมอนเล็กจิ๋วที่ต้องใช้ความพยายามมหาศาล เพื่อดิ้นรนออกจากเปลือกและพยุงตัวในลำธาร ก้าวแรกที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือการมีชีวิตรอดในวันนี้ สอง. ความสม่ำเสมอในการเดินทาง consistent movement เมื่อคุณแข็งแรงพอ จงก้าวออกสู่ความท้าทายทีละน้อย เหมือนปลาแซลมอนไวท์สมอลที่ว่ายจากลำธารลงสู่มหาสมุทรอันกว้างใหญ่ การเดินทางแต่ละวันอาจดูไม่มีที่สิ้นสุด แต่การว่ายน้ำอย่างสม่ำเสมอ แม้เพียงการกระดิกหางหนึ่งล้านครั้ง คือสิ่งที่ทำให้มันเติบโตและสะสมพลังเพื่อเป้าหมายที่แท้จริง
สาม. ชัยชนะที่แท้จริง The Great Path from Swimming Upstream จงเชื่อมั่นในพลังของก้าวเล็กๆ ที่คุณสะสมมา เพราะมันจะทำให้คุณมีพลังมหาศาลในการว่ายทวนกระแสชีวิตที่ยากลำบากได้ในที่สุด เหมือนปลาแซลมอนที่ใช้ทุกหยาดเหงื่อแรงกาย กระโดดข้ามแก่งหิน เพื่อกลับไปสู่จุดเริ่มต้น เส้นทางที่คุณกำลังเดินอยู่ตอนนี้ ไม่ได้เริ่มจากการกระโดดที่ยิ่งใหญ่ แต่เริ่มจากความสม่ำเสมอของการเคลื่อนไหวเล็กๆ ในวันวาน และนั่นคือชัยชนะที่แท้จริง